สวัสดีทุกท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นการเขียนสระต่างๆในฟอนต์หัวกลม หลังจากที่เราเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูก เสร็จแล้วนะครับ เริ่มจากสระอะ สระอะนี้ก็มีโครงสร้างเหมือนไม้หันอากาศ เพียงแค่ว่าสระอะนั้นจะมีขนาดที่เล็กกว่า นะครับ แล้วก็มี2ตัวตีคู่กันมานะครับนี่คือสระอะ ตามด้วยสระอา สระอานี้ก็จะมีสัดส่วนที่ส่วนใหญ่แล้วจะเล็กกว่า ตัวหนังสือนะครับจะแคบกว่านิดนึงนะครับ แต่บางฟอนต์ก็มีลักษณะ เท่ากันนะครับ ต้องดูให้ดีว่า เป็นฟอนต์ไหนนะครับ ก็ต้องเขียนให้ถูกด้วยนะครับ ต่อไปก็สระอิสระอิ ก็จะต้องเฉียงนิดนึงนะครับกระดกหัวขึ้นมานิดนึง นะครับ ไม่ให้เสมอพื้นนะครับ ให้กระดกนิดนึงให้มีลักษณะเฉียง ต่อไปก็สระอีสระอีก็จะเขียนคล้ายๆกับสระอิ เพียงแค่ว่าสระอีนั้นมีหาง นะครับ มีหางด้านบน หางเจ้าสระอีนี้ก็ต้อง ทำขนาด ให้ใกล้เคียงกับขาตัวหนังสือนะครับ ของฟอนต์นั้น ต่อไปก็ สระอุ นะครับสระอุ ก็ง่ายนิดนึงนะครับ ก็ นี่คือสระอุ ต่อไปก็สระอูสระอูนี้ก็การเขียนก็เหมือนจะเหมือนขอไข่หรือว่าเหมือนใบไม้ เพียงแค่ว่ามีขนาดตัวเล็กกว่า เท่านั้นเอง ลักษณะการเขียน คล้ายๆกัน นะครับนี่คือสระอูนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าขอไข่น้อย นะฮะ ต่อไปก็จะเป็น สระ สระโอดีกว่านะครับ <coughs> มาตามด้วยสระโอ สระโอนี่ก็จะ การเขียนนั้นเหมือน ลักษณะคล้ายๆรอเรือนะครับ แตกต่างกันที่หัวสระโอกับหัวรอเรือนั้น มัน อยู่คนละด้านกัน นะครับนี่คือสระโอ นะครับ ในฟอนต์หัวกลมก็จะเขียนจะคล้ายๆรอเรือ นะครับตกแต่งเข้ามา ต่อไปก็จะเป็นสระเอ นะครับสระเอก็ลากตรงบนลงล่าง นะครับมาหมุนหัวด้านล่างนะครับ หมุนหัวด้านล่างก็ทำขนาดทำขา ก็ให้กำหนด ความหนาเท่ากับ ความหนาของขาตัวอักษรนั้นๆนะครับ ต่อไปก็สระอึนะครับสระอึก็ เหมือนกับสระอิสระอีนะครับ ขนาดเท่ากันตำแหน่งการเฉียงเท่ากันนะครับ ก็จะแตกต่างที่บนหัว ของสระอึจะมีวงจะมี กลมๆนะครับ มีกลมๆมีหัวกลมๆนะครับอยู่ ตรง ติ่งๆนะครับ ขวามือของสระอินะครับ แล้วก็ตามด้วยสระอือ สระอือนี่ก็ เหมือนสระอิสระอีสระอึนะครับการเขียนเหมือนกันนะครับสัดส่วนขนาดเท่ากัน เพียงแค่ว่าสระอือนั้นก็มี แฉก สองแฉก นะครับบนหัว นี่นะฮะ คือสระอือ นี่ก็เป็นการเขียนสระต่างๆของฟอนต์หัวกลมนะครับก็ไปหมั่นฝึกหมั่นซ้อมหมั่นเขียน นะครับเทคนิคดีๆที่มอบให้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับต่อไปก็เป็นการเขียนสระ ต่างๆในฟอนต์หัวกลมอีกคลิปหนึ่งนะครับ เริ่มจากสระไอไม้มลาย นะครับสระไอนี้ก็จะมีสัดส่วนความสูง กว่า ตัวหนังสือปกตินะครับ ครึ่งตัวนะครับ สมมติว่าตัวหนังสือเรา สูง50เซน สระไอนี่ก็ต้อง75เซน นะครับจากบนลงล่างนะครับความสูงของเขา มาตรฐานสัดส่วนที่ เป็นกลางเป็นมาตรฐานที่สุดนะครับ แล้วก็สระไอไม้ม้วนนี่ก็ เขียนบนลงล่างนะครับโค้งม้วนหัว แล้วก็ทำโค้งให้เว้านิดนึง นะครับลากลงมาขาฐานล่างแล้วก็ ม้วนหัวนะครับ ทำขาขึ้นมา ให้ได้สัดส่วนที่พอเหมาะพอดีนะครับ การเขียนสระต่างๆนั้นนะครับมัน เช่นอย่างเช่นวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีสัดส่วนที่ขนาด เล็กกว่าตัวหนังสือ นิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ไม้เอกไม้โท ในฟอนต์ของ หัวกลมนะครับ ก็จะเขียนแบบนี้ นะครับ เอกโทแล้วก็ไม้ตรี ไม้ตรีนี่ก็คล้ายๆเลข7ตัวไทยนะครับ เลข7ตัวไทยนะครับคือไม้ตรี ก็จะมีรอยหยักด้านบนนะครับ แล้วก็ทำโค้งเข้ามามีหางนิดนึง นะครับมีหางเหมือน เลข7ตัวไทยนะครับ พอนำไปรวมกับอักษรต่างๆก็ สัดส่วนก็ต้องเล็กลง กว่าตัวอักษรนิดนึงนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้เขียนตัวหนังสือกอไก่ถึงฮอนกฮูกเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเก็บรายละเอียดของ วรรณยุกต์ นะครับไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาสระเอสระไอสระโออะไรประมาณนี้นะครับ ว่ามีลักษณะเป็นยังไง อันนี้ก็ การันนะครับ การันในฟอนต์หัวกลม นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะครับมีหางนิดนึงหางก็ โค้งๆนิดนึงนะครับ ต่อไปก็ไม้ติดคูนะครับไม้ติดคูนี่ก็จะคล้ายๆเลข8ตัวไทย เขียนเหมือนกันเป๊ะนะครับเพียงแค่ว่า ลักษณะของ วรรณยุกต์นี้ก็ จะตัวเล็กหน่อยนะครับ มีขนาดเล็กกว่าตัวเลขหรือว่าตัวอักษร นะครับเวลาเราไปเขียนรวมกันนะครับ อันนี้ก็ไม้หันอากาศ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ โค้งๆแบบนี้นะครับโค้งรับไปเหมือนสระอะนะครับทุกประการ เพียงแค่ว่าไม้หันอากาศนั้นก็จะมีขนาดใหญ่กว่าสระอะนั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นรายละเอียดของสระอำนี่สระอำหรือว่าจุด เป็นวงกลมแบบนี้ นะครับ แล้วก็ พวก เครื่องหมายต่างๆหมายคอมมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ นี่คือ ส่วนหนึ่งของ สระ ต่างๆวรรณยุกต์ ในฟอนต์หัวกลมนะครับอักษรไทย ก็จะมีลักษณะการเขียนแบบนี้ นำมาฝากกันนะครับ